ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ เมื่อ multiverse แห่งจักรวาลอนิเมะปั่นป่วนก็ถึงเวลาหน้าที่ของราชาเกเรจอนดี้แห่งดาวจอนดี้เรนเจอร์ผู้คุมชะตากรรมกาแล็กซี่เป็นผู้จัดการเรื่องนี้ 24 ชั่วโมงใน map All Star Tower Defense กับการทำให้จักรวาลอนิเมะนั้นปั่นป่วนกว่าเดิมอีกจะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง maoukuma ด้วยคลิปนี้ขอสัก 5,000 ไลค์แล้วกันไปดูกันว่าราชาเกเรจอนดี้นั้นจะทำอะไรในวันนี้และเขาจะเกลือไหมนะ จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซินเติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมายมีทั้ง Blox Fruits คิงพีช All Star อนิเมะไฟเตอร์แถมยังมี toy โค้ดขายอีกด้วยและบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะไม่ต้องแปลกใจฮะว่าทำไมไฟล์วิดีโอกูเป็นอย่างนี้ใช่ครับผมโปรแกรมอัดคลิปกูมีปัญหาทำให้ภาพกูเป็นอย่างนี้กูงงมากเลยแต่จะเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะเอาเป็นว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยผมมา trade ตัวสำคัญอีก3ตัวฮะนี่เลยมันชื่ออะไรนะมันชื่อเปรตอะไรนะไลกงไลเกนอะไรสักอย่างอ่ะที่มันมี3หน้าหน้าร้องไห้หน้าโกรธหน้านิ่งอ่ะทุกคนเห็นเขาบอกว่ามันกำลังเริ่มหายากแล้วผมก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนเลย มา trade กับเขานั่นแหละไฟล์วิดีโอกูก็เป็นอย่างนี้กูเพลียมากเลยแม่ง่ายมายัดแม่และในเวลาเดียวกันนะฮะคนขายกล้วยมาครับผมโจรูโน่บานาน่านะฮะผมก็เลยไม่รอช้านะเก็บไว้ทำอีโวไงแต่ผมตัดไปเลยแล้วกันนะไม่อยากให้ทุกคนดูภาพอย่างนี้แหละมันเพลียเอาเป็นว่ากูสุ่มโจรูโน่มา2ตัวแล้วกันแค่นั้นจบ เกลือมากเลยแม่งเอ้ยหมดไป <laughs> นั่นแหละฮะ120 ชุดและระหว่างนั้นเองตอน4ดาวเนี่ยมันก็มีโกคูร่าง GT มาให้ผมสุ่มด้วยผมก็เลยสุ่มมาเล่น10ตัวฮะ <laughs> กูสุ่มทิ้งไว้เผื่ออนาคตมันทำ5ดาวหรือ6ดาวได้เป็น spoil มาไงเก็บไว้ก่อนและในที่สุดภาพก็กลับมาเป็นปกติเรียบร้อยเลยฮะยินดีด้วยและก็ยังคงเหมือนเดิมฮะต้อง spin วงล้อมรณะนี่ก่อนมาดูที่วันนี้จะได้อะไร ว้าวคูณ XP ก็ใช้ได้จะได้เวลขึ้นรัวๆและแน่นอนตอนนี้ตู้กากาชิมาแล้วด้วยว้าวสุ่มเก็บไว้ก่อนละกันเนาะไม่ได้ทำ EP นี้หรอก <laughs> จัดเลยละกันตรงนี้มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะเนี่ยช่างแม่งมัน <laughs> ก็อาจจะสุ่มออกแต่ละตัวกูเพลียมากแม่งเอ้ยการันตีตลอดเลย <laughs> ตายเถอะโรบิน <laughs> พี่จะตายชักอยู่แล้วโอ้ยเนี่ยผมมีโอบิโตะอยู่แล้ว2ตัวไปสุ่มมานอกรอบ ดีเลย <laughs> แบบนี้กูก็ได้เร็วกว่าเดิมเยอะเลย สุดจัดประหลัดบอกกูแล้วไม่อยากจะถอกไปหาใครได้แล้วจ้าอีกตัวหนึ่งครบเซต <laughs> ไงเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะกูจะสุ่มทำเหี้ยอะไรเยอะแยะไม่รู้มันจะเอาไปทำไมเยอะแยะแม่งต้องการทั้ง3ตัวเนี่ยและดูมันให้กูมาพร้อมกันอีก2ตัวตอนนี้กูมี4ตัวแล้วเพื่ออะไรเกมเนี่ยฮะกูต้องการ3มือให้กู4ทำไมเพื่ออะไรอีดอก เดี๋ยวกูตบ GM แม่งเลย ยังไม่จบเพียงเท่านั้นฮะ ตู้ต่อไปฮะ นี่เลยครับผมมันชื่ออะไรนะ <laughs> วาเลนไทน์อะไรวะD4C อ่ะกูจำได้แค่นั้นแหละ มันมาพอดีผมก็เลยสุ่ม ได้ข่าวว่าเก่งฮะเอาไว้ลง infinity ได้ ได้ข่าวว่าย้อนเวลาได้ด้วยนะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันแหมแม่งช่วงแรกๆสุ่มอย่างเดียวเลย และ 6 ดาวที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือโจลูโนบานาน่านั่นเองนี่เลย <laughs> ผมขาดอีกไม่กี่ตัวฮะ เพราะว่าเรามี <laughs> สต็อกไว้เยอะและสมัยตอนที่ทำดีโอนะ เรื่องสุ่มตู้มึงยังไม่จบอีกฮะน้องจอนดี้เพราะว่าตอนนี้ฮะ โอ้ยอีทาจิมาพอดี <laughs> รอเป็ดอะไรล่ะครับ สุ่มไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราเก็บไว้ทำ EP หน้าแต่สุ่มไว้ก่อน นี่เป็นไง <laughs> ไม่ออก <laughs> สุ่มทุกทีการันตีทุกทีหมายักแม่เอ้ยกูละงงใจจริงๆเลย <laughs> ดวงมึงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะน้องจอนดี้นะสมัยก่อนนี่สุ่มตัวเดียวได้เลยนะสมัยนี้เหรอ <laughs> อย่าหวังเฮ้ยโอเคก็ขาดไม่กี่ตัว น้องมดนี่เรามีอยู่แล้ว เก็บสต็อกไว้เยอะ กว่าแม่งจะได้ครบ2ตัวก็การันตีไปเลยสิครับสัก2รอบเฮ้ยเพียจริงๆไปได้เวลาลง story mode กันแล้วแม่งเอ้ยตอนนี้เราก็ถึง story ที่ 9 กันแล้วนะฮะโหมาจากเรื่อง7บาปใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไปเลยไปตบกับนกเอี้ยงกัน let's go ในด่านก็คุ้นๆเหมือนเดิมกูว่ามันไม่ค่อยต่างอะไรกันเลยแต่ละด่านเนี่ย <laughs> แม่งเหมือนกับ Hunter x Hunter ที่กูเล่นเมื่อกี้เลยและเหมือนเดิมฮะเราเล่น EX เท่านั้นนะฮะ Story Mode แต่หลังๆไหวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ <laughs> ก่อนที่โจลูโน่จะกลายร่างเป็น 6 ดาวกูขอเอา 5 ดาวมาลองดูก่อนเผื่อมันจะเก่งไง มึงดู damage มันด้วย เป็นร้อยเลยนะเว้ย เปิดเอฟเฟกต์ให้ดูนี่เป็นไงโกลูเดนเอ็กซ์พีเรียนโตเนี่ยนี่ฮะนี่หวดหน้ามันเลยหวดหน้าไอ้พวกปีศาจพวกนี้เลยนี่เป็นไงต่อยอย่างเดียวไม่สนนำอะไรเลย <laughs> มันทำอะไรได้บ้างวะตอนเนี้ยมันหยุดเวลาได้ไหมไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่โจทาโร่เฮ้ยมันทำอะไรได้บ้างวะเสกต้นไม้โชว์อะไรเงี้ยมายากลพอเงินมีก็ทดลองอัพมันหน่อยละกันนะเพื่อมันจะโกงนี่อัพไปเลยโอ้ damage 200 <laughs> กูเริ่มชักจะเพลียแล้วกูรู้แล้วว่าทำไมมึงมี2ดาว <laughs> สาเหตุเพราะอย่างนี้นี่เองตอนแรกก็ยังไม่ AOE ล่ะฮะพออัพไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละครับโอ้โหกลายเป็น AOE เฉยเลยแล้วก็โชว์มายากลไปหนึ่งจึ๊กครับผมเปลี่ยนจากปีศาจเป็นนี่เลยต้นไม้งอกได้ <laughs> กูเพลียมากเลย อะไรกันครับเนี่ยตอนนี้ผมอัพมันใกล้ครบเลยฮะมันก็ยังเสกต้นไม้รัวๆอยู่แต่มันก็ใช้ได้นะผมว่า <laughs> ก็เล่นได้อยู่ damage 1,000เอาลงขำๆได้5 ดาวอย่างเงี้ยต่อไปก็ถึงเวลาอัพให้มัน max สักทีป้างเข้าไปโอเค damage 1,500กูละเพียงจริงกูรู้แล้วว่าทำไมมึงถึงมี6ดาวนะโจลูโนบานาน่าดีนะไม่เสกกล้วยออกมาทุบไปเลยไรเวนตัวต่อไปที่เราจะทดสอบนั่นก็คือโกคูร่าง GT นั่นเองฮะมาถึงไม่รอช้ายัดพลังขึ้นเต่าใส่หน้า damage 138 นะเฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยอัปเกรดดูดิอัปเกรดไปเรื่อยๆอาจจะเก่งก็ได้นะนี่ damage 200แล้วยิงไปเรื่อยๆเลยเว้ย damage 600แล้วฮะเฮ้ยมึงใกล้จะแซงจูลูโน่บานาน่ากูแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ตัวหลักกูเลยเนี่ยบานาน่านั่นน่ะอัพไปอัพมาอ้าว damage แซงเรียบร้อยแล้วฮะอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยไอเชี่ยมัน4 ดาวเองนะจูลูโน่บานาน่าโกคูน่ะแม่งเอ้ยมาดาโอแม่งอวยดราก้อนบอลในเวนแต่กูก็ชอบดราก้อนบอลกูให้อภัยก็ได้เนี่ยแม่ง damage โคตรเยอะเลย 3,000 3,000 เลยเหรอเพ่แล้วก็แป๊บเดียวฮะเลนจบแล้วโอ้ได้หน้าปีศาจอะไรมาด้วยเอาไปทำอะไรกูยังไม่รู้เลย มันยังไม่จบผมยังมีตัวรีวิวอีกฮะเพิ่งไปซื้อมาเลยเขาบอกว่าอนาคตราคาน่าจะพุ่งปรี๊ดกันแน่นอนกับชื่ออะไรนะกูเรียกอะไรเดีย หมอผีแล้วกัน <laughs> มันมี3เวอร์ชันนะเอาเวอร์ชันแรกก่อนเลยน้าโกรธฮะนี่เลยใช้เงินวางตั้ง400เนี่ยแค่ skill มึงกูก็เพลียแล้วฮะแม่งเอาเกลือไปถมโอ้ยเหมาะกับจอนดี้มากเลย นี่มึงซื้อเกลือจากโรงงานจอนดี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะโอ้ยเกลือเยอะมากเลยเฮ้ยกูเก็บตัวนี้ไว้ดีจริงหรือเปล่าวะเนี่ยไม่เงี้ยนี่มันจะของโรงเกลือชัดๆพออัพไปเรื่อยๆแม่งเอาเกลือมายิงเป็นกระสุนเลยเวนโอ้โหมันรัวได้ขนาดนั้นเลยวะเนี่ยเฮ้ยนี่มึงเอาเกลือจากโรงงานกูมาเล่นอย่างนี้ได้ยังไงฮะกูถามจริงไอหมอผีกูอัพไปเรื่อยๆเลยละกันเฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะวงแม่งเป็น AOE ยาวๆด้วย <laughs> ชอบส่งกูเลยพออัพไปเรื่อยมันเอากุมารทองออกมายิงพลังแล้วฮะไม่ใช่ฮะมันคือวิญญาณครับผมนี่ฮะร่างหน้าโกรธเนี่ยวิญญาณจะเป็นสีไฟฮะหรือว่าสีแดงแรงฤทธิ์นั่นเองโอเค อย่างนี้นี่เอง damage เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวอัพให้ตันก่อนละกันพออัพตันปุ๊บ damage อยู่ที่ 13,000ก็ถือว่าใช้ได้เลยงั้นกูวางตัวต่อไปเลยละกันตัวนี้เขาบอกว่าเป็นหมอผีเวอร์ชันร้องไห้ฮะมันจะโหดขึ้นมานิดนึงส่วน skill เหมือนกันเดะน่าจะเพิ่มแค่ damage เท่านั้นเองความเหมือนที่แตกต่างนั่นก็คือหมอผีตัวร้องไห้นี่ใช้วิญญาณสีฟ้าฮะโอ้โหกูจะเป็น Power Ranger แล้วเนี่ยไอเวน <laughs> โอเคส่วน damage ก็จะเพิ่มครั้งละ 2,000 ตัวต่อไปฮะก็คือเป็นนี่เลยหมอผีเวอร์ชั่นร่างปกติฮะหรือว่าเวอร์ชั่นหน้านิ่งนั่นเองที่เขาบอกว่าราคาแพงมากตอนนี้นะฮะถ้าทุกคนไปดูในตลาด All Star เนี่ยตอนนี้ขายกันหลัก 5-6,000 บาทกันแล้วนะครับ <laughs> กูมี <laughs> จะได้มี <laughs> และความเหมือนที่แตกต่างเหมือนเดิมฮะร่างนี้เป็นวิญญาณสีเขียวนั่นเองโอ้ยแม่งรวมพลังกันหรือเปล่าพวกมึง3ตัวนี่กูถามจริงแต่เอฟเฟกต์มันสวยมากเลยนะเพราะมันอยู่สักกัน3คนเนี่ย <laughs> หล่อเท่จริงเลยว่ะเอาไปเลย1นิ้วโป้งแล้วก็1หัวแม่ตีน <laughs> ชอบรวมพลังกันผ่านด่านนี้แป๊บเดียวฮะบอกเลยโอ้โห3ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ฮะเก็บเป็นคอลเลกชันได้เลย very good ยังไม่หมดนะโอ้โหวันนี้ตัวเยอะมากเลยนี่ฮะ D4C นะครับลงมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห AOE ของมึงคืออะไรวะเนี่ยครึ่งวงกลมเหรอ <laughs> กูถามจริงแม่งเอาธงอเมริกามาตบหัวเขา <laughs> ตบหัวปีศาจให้มันสำนึกว่ามึงเกิดมาจากชาติไหน damage ก็ถือว่าจัดจ้านย่านไอที 4,000 กว่าแล้วพออัพไปเรื่อยๆอ้าวกลายเป็นโจมตีตัวเดียวหรือนี่อ้าวไม่เป็น AOE แล้วเหรอ <laughs> เอากูงงมากเลยคืออะไรวะตอนแรกเป็น AOE ตอนหลังไม่เป็นแล้ว <laughs> เอาธงมาหมุนหมุนหมุน <laughs> เป็นลูกข่างเบเบด <laughs> เพื่ออะไรแค่นี้อ่ะ วาเลนไทน์แต่ skill เด็ดมันอยู่ตอนอัพเสร็จนะฮะโอ้โหนี่เลยครับผม skill ย้อนเวลานั่นเองก็คือมอนที่อยู่ใน วงกลมของเราเนี่ยจะถูกย้อนเวลาถอยหลังก็คือเดินกลับหลังนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูกันกดเลยละกันนะรอเป็ดอะไรเนี่ยเดินเข้ามาแล้ว <laughs> มารอแล้ว3 2 อัน 1รอเป็ดอะไรกดเลยฮะโอเคครับ ไม่เห็นย้อนอะไรเลยครับอ้าว bug หรือเปล่าเนี่ยGM ฮัลโหล <laughs> อะไรเหี้ยอะไรเนี่ยอีกหนึ่งความลับที่ไม่ลับฮะเกี่ยวกับโกคูร่าง GT ที่กูเพิ่งรู้ก็คือเราสามารถกด transform ให้มันกลายร่างเป็นร่าง 3 ได้นะฮะนี่มันจะเพิ่ม damage ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ยิงพลังขึ้นเต่าออกไป หัวเถิกกันเลยทีเดียว <laughs> และแล้วเราก็เล่น story ของด่าน7บาปจบเสียทีโอ้โหช่างยากลำบากเหลือเกินดีนะมีมณี7แสงพวกนี้ช่วย <laughs> ไม่งั้นเราคงไม่ผ่านแน่นอนและดูกูได้อะไรนกกรงหัวจุกมา <laughs> เอาไปทำอะไรวะเนี่ยและเราก็ไม่พลาดนะที่จะรับนี่เลยครับผมของสัมมนาคุณแล้วก็เพชรอีกมากมายโอ้ยรวยจริงเลยจอนดี้มาดูที่เราจะได้อะไรเฮ้ยได้หมอนมาโอ้มึงคิดว่ากูอยู่งานกาชาดหรือไงวะ <laughs> ให้หมอนกูมาอันหนึ่งเนี่ยนะ เพื่อโอ้โหขี่หมอนเล่นโอ้ยมึงเห็นกูเป็นคิงเหรอ <laughs> กูละเพียงจริงเลยภารกิจของเรายังไม่จบฮะเพราะเราต้องทำโจลูโน่บานาน่า6ดาวครับผมเราต้องไปเล่นด่านบุรุษใจเกเรโจโจ้นั่นเองโอเคลุยเลยละกัน <laughs> รอเป็ดอะไรล่ะโอ้โหเราต้องหาตัว tier 1อีก 3-4 ตัวเลยไป let's go มาอิดฟ้ารีบเข้ามาจำก็ตามสนองอยู่เรื่อยเลยฮะอยากได้ตัว tier 1เนี่ยไม่เอา tier 2มาเนี่ย tier 1มาตัวเดียวแล้วมันก็ tier 2อีกเพื่ออะไรกูถามจริงฮะกี่ด่านต่อกี่ด่านอะไรครับที่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ต้องการแค่ tier แรก3ตัวเนี่ยและดูแม่งมาอีหลับเดิมเลยและก็ถึงตาสุดท้ายโอเคได้ครบแล้วเฮ้ยกว่าจะครบล่อไป3ตาเนี่ยพอตาสุดท้ายมึงก็ให้เหลือมาอีกแล้วตัวหนึ่งเพื่ออะไรวะและแล้วกูก็มีของครบแล้ว <laughs> ถึงเวลาแล้วที่กูจะเล่นโจลูโน่บานาน่า6ดาวไหนอยู่ในหน้าตูดขอดูหน้ามึงหน่อยเซมา Evolution นี่พร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้วก็อัปเกรดเลยได้มาแล้วฮะชายผู้มีความฝัน <laughs> กูจะพามึงไปไม่ถึงความจริงไหนมาลองดูดิมึงจะเก่งหรือเปล่าวะโจลูโน่บานาน่า6ดาวโอ้ยมาถึงวงกว้างๆเลยนะเนี่ยแต่โจมตีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย damage เริ่มต้นก็ใช้ได้อยู่600เลยนะ แม่เวอร์ชัน Requiem นี่หล่อเท่จริงๆเลยดูดิชี้หน้าแม่งก็ต่อยแล้วอ่ะเฮ้ยต่อยลมได้ด้วย <laughs> ต่อยแบบไม่ถึงความจริง <laughs> ยิงพลังแสงใส่หน้า อัปเกรดแป๊บเดียวก็ 5,000 กว่า damage แล้วก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะ แต่โจมตี 5 วิเนี่ย <laughs> แบบนี้ตัวกูหลุดบ่อยแน่นอนเลย ดูดิโอ้ยกว่าจะโจมตีแต่ละทีต้อง act ก่อน <laughs> act ท่าเยอะชิบหายเลย เป็น AOE ก็ถือว่าใช้ได้พออัพ max เราก็จะได้ท่านี่เลยฮะ Time Revamp ก็คือการ <laughs> ไปไม่ถึงความจริงนั่นเอง <laughs> มาดูที่มึงจะเท่ขนาดไหนกันเทียวว่าท่าเนี่ย กดแล้วฮะ นี่เลย โอ้ย Requiem เฮ้ย แกจะไม่ไปถึงความจริง Diablo โอ้ยโคตรเท่แต่แป๊บเดียวเอง ใช้ได้อยู่ cooldown ก็เร็วอยู่นะ แต่มันจะไปสู้ของ <laughs> D4C ได้ไง ตัวนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า <laughs> ย้อนเวลานานกว่านี้อีก ตัวนี้ก็ถือว่าย้อนแป๊บเดียวก็ถือว่าใช้ได้ ก็สู้กันได้อยู่กันได้แล้วกันพวกมึงสองตัวเนี่ย สุดท้ายก็จบลงไปฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปหน้าแน่นอนนะฮะ <laughs> คาคาชิ <laughs> และก็โอ้โหอีกหลายตัวเราอยู่แล้วผมก็จะไปเล่นโหมดใหม่ด้วย ที่มันต้องใช้อาวุธในการลงดัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเล่นยังไง ใครรู้คอมเมนต์กันหน่อยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปหน้าน่าจะไม่ใช่ All Star ก่อนนะ พักบ้างแล้วกันลงมาเยอะแล้วน่าจะเต็มอิ่มกันแล้วนะทุกคนนะอย่าลืมนะฮะสุขสันต์วันเด็กกันด้วยบ๊ายบายจ้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป